สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้กลับพบกับ BY Station ครับวันนี้ BY Station ของเรานะครับจะมาแนะนำนะครับเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค Step Up สาม ปีของธนาคารธกสกันนะครับตัวนี้นะครับรับดอกเบี้ยเป็น Step Up นะสูงสุดถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีโดยเปิดรับกันตั้งแต่วันที่ สาม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก นี้นะฮะใครสนใจเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในกันครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BY Station ของเราด้วยนะครับ สำหรับเงินฝากตัวนี้ครับเป็นเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค Step Up สาม ปีนะครับโดยการฝากอันนี้นะครับจะต้องฝาก ขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทนะครับขึ้นไปถึงจะสามารถฝากตัวนี้ได้ในส่วนของการเปิดและการฝากเพิ่มด้วยนะโดยที่สำหรับใครที่เปิดแล้วนะครับสามารถฝากเพิ่มได้ตลอดนะครับในช่วงระยะเวลาการรับฝากของเขาคือเขาจะรับฝากได้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก นี้นะครับหมายความว่าเช่นวันนี้ผมไปเปิดในวันที่ ห้า กรกฎาคม หนึ่งแสน บาท จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก ผมสามารถที่จะฝากเพิ่มเติมขึ้นไปได้อีกนะครับจะฝากฝากเพิ่มอีก ห้าแสน หรือ หนึ่งล้านบาทสามารถฝากเพิ่มได้แต่พอสิ้นสุดหลังวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก แล้วอันนี้จะไม่สามารถฝากเพิ่มเติมได้แล้วเราจะต้องรับดอกเบี้ยที่เราฝาก ไปก่อนหน้านี้นะครับตามระยะเวลาที่กำหนดเนาะ โดยที่การฝากครับอย่างที่แจ้งนะครับขั้นต่ำคือ หนึ่งแสน บาทตั้งแต่การเปิดถึงการฝากเพิ่มและสูงสุดไม่เกิน สิบ ล้านบาทต่อรายนะครับ คุณสมบัติของผู้ฝากเลยตัวนี้นะครับจะต้องมีบัญชีคู่โอน ดอกเบี้ยนะครับเป็นทวีทรัพย์ ออมทรัพย์ทวีโชคของทางธกสเท่านั้นนะครับในส่วนของการฝากออมทรัพย์ Step Up สาม ปีนี้นะครับในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะอย่างที่แจ้งนะเขาจะมีอัตราดอกเบี้ยเป็น Step Up นะครับโดยสูงสุดอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยที่เขาจะแบ่ง rate การฝากไว้ด้วยนะครับว่าจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับโดยที่ถ้าเกิดว่ายอดฝากผมยกตัวอย่างนะครับอันนี้จะมีสาม rate ในการฝากเนาะ ใน range แรกนะคือ หนึ่งแสน บาทถึง ห้าแสน บาทเนี่ยปีแรกจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับปีที่สอง หนึ่งจุดสองห้า ปีที่สาม คือ สามเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยทั้งโครงการอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดที่จะได้รับนะครับก็คือถ้าเกิดคนฝากตั้งแต่ หนึ่งล้านบาทขึ้นไปเฉลี่ย สาม ปีจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โดยนะครับโดยนะครับการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะจ่ายดอกเบี้ยให้ปีละสองครั้งนะครับคือในเดือนมีนาและกันยายนของทุกปีนะครับโดยจะโอนเข้าไอตัวบัญชีออมทรัพย์ทวีโชคของเราที่เป็นคู่โอนเอาไว้นะครับแล้วก็หลังจากที่ครบกำหนดโครงการแล้วนะครับธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าครบสามปีไปแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดเรายังไม่ได้นำเงินออก ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยในเรทของอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์พิเศษให้นะครับ ให้กับลูกค้าโดยปกติเนาะ แล้วก็ในส่วนของการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าในกรณีที่ผู้ฝากเราเนี่ยเสียชีวิต นะครับอัตราธนาคารก็ยังจ่ายดอกเบี้ยให้อยู่นะโดยที่จะหยุดจ่ายดอกเบี้ยก็คือวันที่ทราบว่า ลูกค้าเสียชีวิตนะครับ หรือมีคนมาแจ้งนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าธนาคารยังไม่รับรู้เนี่ยก็คือยังจ่ายดอกเบี้ยไปปกติเพราะมันจะโอนเข้าบัญชีคู่โอนออกไปนะครับในส่วนของการถอนครับ ในส่วนของการถอนมันจะสามารถที่จะถอนเงินต้นได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับไม่จำกัดจำนวนที่เราจะถอนจะถอนกี่ครั้งก็ได้นะครับธนาคารไม่มีการเรียกเก็บบัญชีใดๆแต่ว่าเราต้องไปถอนณสาขาที่เราทำรายการนั้นเอาไว้นะครับถอนข้ามสาขากันไม่ได้ และถ้าเกิดว่าเราถอนจนเงินต้นเนี่ยมันเหลือน้อยกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยที่ได้รับเนี่ยจะไม่ได้รับตามเรทเมื่อสักครู่และจะปรับเป็นดอกเบี้ยออมทรัพย์พิเศษแทน และถ้าเราถอนไปเรื่อยๆจนมันน้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทจะปรับเป็นอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ปกติแทนนะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับฝากถอนได้ไม่ได้ฟิกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าฝากอยู่ก็จะได้รับดอกเบี้ยตามเรท นะครับที่แจ้งเอาไว้ว่าในแต่ละปีได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เป็น step up ตามที่ธนาคารแจ้งเนาะ แล้วก็เมื่อครบนะครับกำหนดการฝากของเขาเลยก็คือสองกรกฎาคมหกเก้าอันนี้คือครบโครงการวันที่สามสามารถที่จะถอนได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าหลังโครงการแล้วเราไม่ได้ถอนก็จะคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยของเงินฝากออมทรัพย์พิเศษให้นะครับโดยการทำรายการนี้นะครับการฝากเพิ่มการถอนการปิดบัญชีต้องไปทำที่สาขาเจ้าของบัญชีคือสาขาที่เราติดต่อไว้ในครั้งแรกเท่านั้นนะครับไม่สามารถทำข้ามสาขากันได้เนาะสำหรับตัวนี้นะฮะ ใครสนใจนะครับอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้นะหลายช่องทางเลยของทางธกสนะไม่ว่าจะเป็นทางอ่า Facebook YouTube นะครับหรือแอปพลิเคชันตัว A-Mobile นะแต่ว่าที่ได้ข้อมูลมาเยอะๆก็จะเป็นทาง Facebook นะของธกส บี เอ เอ ซี นะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับที่เจ้าหน้าที่ได้มาโพสต์เอาไว้แล้วก็มีคอมเมนต์ต่างๆที่มีทาง ลูกเพจมาถามเอาไว้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับมีประเด็นปัญหาอะไรกับตัวนี้นะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนะเดี๋ยวเราจะไปพยายามหาคำตอบมาให้กับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ